โอเคครับผมสวัสดีด้วยนะฮะ กลับมาอีกรอบนะครับ หลังจากเอ่อผมเลิกไปวันหนึ่งนะฮะ รู้สึกว่าเกมมันเหมือนจะติดบั๊ก ไม่ติดแล้ว โอ้ โอเค วิ่งครับวิ่งครับ โอ้ย ตอนแรกผมคิดว่าผมจะติดบั๊กนะฮะ ติดปะวะ ไม่เอ้ย ดูเถอะ โดนโดนเหรอ อืม แมลงสาบตอนแรกมันคิดว่ายุงนะฮะ โอ้มันมันพาผมมาที่ไหนฮะเนี่ย เปิดเปิดประตูเปิดประตูโอ้ยยุงยุงยุงอ่ะไม่ใช่แมงสาบนะฮะ ข้างหน้ามีใครไหม อยู่ไหมวะเนี่ยอืม โอ้ผิดทางผิดทางผิดทางมันดักมันดักมันดักผิดทางนะฮะผิดทางครับผิดทางนะฮะ โอ้ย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 นี่กูอยู่ชั้นสองแล้วเนี่ย ใช่ไหมฮะ ลงครับลงครับลง ลงไม่ได้อีก ทำได้ดีเลย อือหือทางตันอีกวิ่งไปครับวิ่งไป โอ้ยยุง มีไบก้อนไหมฮะเชนไลท์แอนด์เดอะไบก้อน เนี่ย รู้สึกว่าเอ่อ มองไม่เห็นข้างหน้าเลยนะฮะขอดูอย่างนี้แล้วกันนะฮะ แหม แล้วทางลงมันอยู่ตรงไหนครับเนี่ย โอ้ยด่วนๆเลยด่วนๆเลย ทางลงมันอยู่ตรงไหนวะ มันไม่มีทางลงเนี่ย หรือว่ามีวะ จำได้มันต้องมีทางลงสิฮะ โอ้ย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  แล้วจุดจุดนี้ต้องเออเราจะกลัวไม่ได้นะฮะถ้าเรากลัวเนี่ยขาเราจะไม่ขยับนะฮะเหมือนขาผมตอนนี้นะฮะ อืมเรียกชื่อกูด้วยนะฮะ เจอทางลงแล้วนะฮะหักศอกเลยครับผมนะจุดจุดนี้ขวา ขวาตรงฮะ อืม โอ้โห โอ้ตอนแรกนะฮะมันเหมือนติดบั๊กกันนะฮะแล้วก็ผมมาอย่างเงี้ยแล้วผมก็แบบ เอ้ยเปิดได้ปะวะ เปิดได้ไหมฮะ โอ้ยโอ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยเปิดได้ครับ โอ้ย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 ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ย โอ้ย โอเค มาไม้ไหนอีกว่ามาหนู หนู โอ้ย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 บังคับยากมากอะไรวะเนี่ย โอ้ยผมควบคุมไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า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  โอ้ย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 แมวแมวกินหนูทีนี้ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอเคฮะเจอทางลงแล้วโอ้โหอย่างงี้ นี่โอ้โห lucky มากฮะ ทางเดิมเลยฮะไปแล้วไม่สนละหนูก็หนูสิวะกูไม่สี่คูณร้อยอืม ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วกูได้กลับบ้านแล้วแหม ติดบั๊กอยู่ตั้งนานโอ้โห กว่าจะหลุดออกมาได้นะฮะอ้าโอ้ ยังไม่จบอีกเหรอ ยังไม่จบอีกเหรอยังไม่จบอีกเหรอ หัวเราะเออไปก่อนละไม่สนละฮะณจุดจุดนี้โอ้ย อืม อ่ายังหันซ้ายหันขวาดูว่ามีใครไหมมีแน่นอนนะฮะ ออกเถอะครับท่าน เย้ โอ้โห แหมโอ้ผีร็อกมากเลยฮะณจุดจุดนี้ เย้ นะฮะ To be continue ด้วยนะฮะอย่าบอกว่ากูลืมกดอัดนะนี่กูลืมกดอัดนี่ยุ่งเลยนะฮะ แหม โอเคฮะ อ่าบางทีเพราะเกมมันติดบั๊กครับผมมันเปิดไฟทุกดวงในห้องเลยนะฮะ เอาให้แม่งเออความกลัวนี่หายไปเลยนะฮะให้มันหดไปเลยนะฮะโอเคครับผมก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับอ่าเมาส์ <laughs> เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนหักนิดเดียวนะฮะโอเคก็สำหรับ Dreadout นะครับผมก็จบไปแล้วนะฮะผมก็ ใครที่ชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมสำหรับเกมไอ้เกมอีกแล้วแหมสำหรับเกมหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรนะฮะ ก็ คอยติดตามผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม เอานะครับยังเหมือนว่ายังมีต่อนะฮะ เป็นเออฉากแบบอู้ย อู้หู อือหือ อือหือ มันเป็นฉากหลังจบนะฮะ น่าจะเป็นแบบ to be continue นะ โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะฮะอ้าวมาพูดซ้ำอีกเออโอเคครับผมแค่นี้แหละครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับผม ถ้าชอบผมนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับผมแล้วก็สำหรับคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรนะครับผมก็มาพบกันได้ใหม่ครับผม